อ้าวเต้น
เอ้
เอาแขนขึ้นเอาแขนขึ้น
เออเอาแขนขึ้น
ยคึกว่า
เอาแขนขึ้นครับเอาแขนขึ้น
คืนนี้กูว่านอนผวา
เออ เออ เออ
ลำบากกูอีก
เออ
โอ๊ยเจ็บ
เอาเร็ว
<laughs> ไม่ใช่นอนเงียบนะนอนผวา
มันไม่เล่นกับใครหรอกมันไม่เล่นกับ
อืม อ้าวเออ
มันไม่เล่นกับใครนะไอ้ตะวัน
เอออ่ะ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 เดี๋ยวน้องล้ม
มันเชื่องเลยล่ะมันนิ่ง
โอ้ย
อืมค่อยๆลุกลูกเออ
เดินเซเดินเซเดินเซ
อ้าวอ้าว
เออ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 
เออเออเออ
โอ้คึกมากวันนี้คึกมาก
เงยหน้าดิเงยหน้าอ่ะยกแขนหน่อย
ที่หดตดหายหมดเนี่ยกูว่า
เออ
เออ
ไม่ขี้แล้วกระแทก
ลืมลืมไปแล้วว่าปวดขี้คืน
เออโอ้
กระแทกตับ
เข้าไปแล้ว
โหดูดิแขนขนาดนี้ดูดิ
ลำไส้ไปแล้ว
อืม
โอ้โหคึกมาก
อืม
โอ้โหโอ้โหอ่ะ
เอาเอา
เอาอีก
อ่ะ
ลุกลุก
เอาอีกเอาอีก
อ่ะ
ลุกไม่ไหว
อ่ะ
เออ
เออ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 
อืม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  โตไปไปผับกันสองคนพี่น้อง กูเครียดรำเดี๋ยวรำหน้านาคพี่ต้านบวชเออซ้อมไว้
เออเดี๋ยวเรา หาหาว่าหาว่าเราติดใกล้แล้วอีกเก้าปี
สอง เออ
โอ้โห
เฮ้ยทันว่ะ
เก้าปีหาย
หาดนตรีหาดนตรีโอ้โหหาดนตรีดังๆเออเออ
ทัน ทันว่ะ
เออเออ
อีกเก้าปีฉันก็สี่สิบหกกูง่อมแล้วจ้ะ
เดี๋ยวแกพี่ตาหาดนตรีแล้วสองวันหาดนตรีเต้นก่อน
โอ้ยหนูสามสิบเก้า
เออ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 
ไม่ไหวอย่าฝืนโลกไม่ไหวอย่าฝืนอ่ะไปไปต่อ
เต้นต่อ
โอ้
เต้น
ยยิ้มหวานด้วยเป็นไง
ไม่ยอมหยุดว่ะ
เออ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 
พอหนูหยุด